สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะคลิปนี้ก็จะเอาของที่เราไปช้อปปิ้งมาไม่ต่ำกว่า2อาทิตย์แล้วนะรู้สึกว่าจะ2อาทิตย์แล้วล่ะเอามาเปิดให้ดูนะคะเราก็ซื้อมาก็มาวางไว้ตรงนี้ค่ะก็ไม่ได้ แม้แต่ตัวเองยังไม่ได้เปิดดูเลยไอ้ตอนที่ไปซื้อเห็นอยู่แต่ว่ามันไม่มีเวลามาเปิดให้ดูจริงๆค่ะก็เอาละอันแรกเลยนะคะก็เริ่มเลยละกันเนาะสีทำผมอันนี้คือสีผมใหม่ของเรานะคะเราก็พยายามที่จะทำสีผมสีทองสีนี้แต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้ไปโกกผมเอ้ยไม่ได้ฟอกสีผมไม่ได้ล้างสีผมเก่าออกไม่ได้แบบกัดสีผมมันก็เลยสีไม่ได้ตามกล่องนี้เราก็คือสีตามนี้คือเราไม่ได้สระผมเราก็เลย รวบผมอย่างเงี้ยนะคะสีมันก็จะแบบออกประกายแบบ สี น้ำตาลประกายทองแดงนะคะน้ำทองแดงหรือเปล่าไม่รู้แหละก็สีประมาณนี้แหละราคาของกล่องนี้นะคะของโรแลนพิกเซลนะคะก็อยู่ที่เราซื้อที่ร้านขายส่งที่ร้านเสรีชัยบิวเตอร์นะคะมันจะมีอยู่ที่ประตูน้ำแต่ทีนี้เขามาเปิดใหม่ที่อนุสาวรีย์ก็เลยซื้อแถวนั้นนะคะสะดวกซื้อแถวนั้นราคากล่องนี้ก็60 บาทนะคะก็มันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีแปรงไม่มี ถ้วยพลาสติกไม่มีถุงมือมันก็เลยถูกนะคะแล้วก็เป็นร้านขายส่งที่แบบว่า ช่างทำผมแต่งหน้าเข้าไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลย นะเอาไว้งวดหน้าเดี๋ยวจะทำสีแบบนี้สีใหม่แต่ว่าจะต้องฟอกสีผมก่อนนี่ขนาดไม่ฟอกผมยังเสียเลยนะคะก็ นั่นแหละนะก็ อันนี้แหละนะทีนี้ก็มาถึงอันต่อมาก็จะเป็นอันนี้ไม่ได้ซื้อคือซื้อมาตั้งนานแล้วแต่จะเอามาเล่าให้ฟังอันนี้ซื้อที่เจ๊เล้งนะคะเป็นทรีทเมนต์บำรุงผมก่อนที่จะโกกสีผมไม่งั้นผมเราจะเสียแล้วก็แห้งกรอบมากๆเลยนะคะก็เลยตัวนี้มันจะเป็นทรีทเมนต์ใสๆก็คือหมักทิ้งไว้ก่อนที่จะ โกกผมมันจะช่วยให้ผมเนี่ยเราเสียน้อยลงนะคะมันก็ทรีทเมนต์ก็คือสระผมเสร็จแล้วก็ลงทรีทเมนต์แล้วก็โกกได้เลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยอันละ มันจะมี2อันในแพ็คนี้199ก็ตกตีไปซะอันละ100นะคะก็หลอดนึงก็ใช้คือผมเราสั้นเราก็ใช้แค่หลอดเดียวอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้มาถึงอันต่อมา อันนี้แหละก็อย่างที่บอกแหละของโรแลนด์เมื่อกี้เนี่ยมันจะมีแค่แบบ2อันแค่นี้นะคะก็ราคามันก็เลยแบบถูกใช่ไหมก็ เราไม่ได้เอาของแพงๆมาเนื่องจากว่าที่บ้านเราก็มีครีมบำรุงทรีทเมนต์อยู่แล้วแล้วก็มีแปรงมีถ้วยพลาสติกอยู่แล้วก็เลยถุงมือก็มีพร้อมอะไรก็เลยเอาถูกๆมาใช้ดีกว่านะคะทีนี้มาถึงอันต่อมาเลยก็อันนี้โรแลนด์เหมือนกันที่มีคนถามถึงเยอะๆนะคะไอถามในอินสตาแกรมนะ มันก็คือโรแลนด์ซีคู dry shampoo ก็คือแชมพูแห้งนั่นแหละสเปรย์ฉีดผมก็คือสำหรับคนที่แบบว่าเหงื่อออกเยอะๆหรือว่าไม่อยากจะสระผมทุกวันนะคะหัวมันจะเหม็นเดี๋ยวคนข้างๆเขาจะเหม็นเอานะก็เลยซื้ออันนี้มาฉีดอะไรเงี้ยมันจะเป็นสเปรย์แบบผงๆนะถ้าฉีดใกล้ๆมันจะเห็นเลย เห็นสีขาวๆเป็นผงๆแต่ทีนี้เห็นไหมเห็นสีขาวๆไหมถ้าฉีดไกลๆเขาบอกว่าให้ฉีดในระยะแบบ30ประมาณนี้ผมเราจะไม่เหม็นนะคะมันก็ประมาณนี้มันจะแห้งๆดีกลิ่นหอมดีมันจะมี3กลิ่นนะ เราซื้อกลิ่นป๊อปมานะคะอันนี้คือไซส์ขนาดเล็ก89 บาทซื้อที่เสรีชัยบิวเตอร์เสรีชัยบิวตี้เหมือนกันนะคะก็ มันคือ dry shampoo ของโรแลนด์นะคะ มันจะมีไซส์ใหญ่ 145 บาท แต่ขวดเนี้ยปริมาณอยู่ที่ 75 ml ก็คือ85 บาท ไซส์เล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย มันจะมี 3 กลิ่นแล้วก็ 2 ไซส์นะ ประมาณนั้นนะคะ ก็ เท่าที่รู้มานะ ยี่ห้ออื่นเราไม่รู้ก็คือเราเห็นยี่ห้อนี้ถูกแล้วก็น่าจะเอามาลองดูก็เลยซื้อมาลองแค่นั้นแหละ เอาล่ะทีนี้มาถึงอันต่อมาก็ จะเล่าให้ฟังว่าร้านเสรีชัยบิวเตอร์เอ้ยเอาอีกแล้วบิวเตอร์อีกแล้วบิวตี้นะคะ มันจะมีสำลีเป็นกระสอบขายนะ ก็คือแบบเขาขายเอาไว้แบบขายส่งอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสำลีแบบ คือใหญ่จริงๆ เดี๋ยววันไหนไปอีกจะลงรูปในอินสตาแกรมให้ดู เดี๋ยวนี้ชอบแบบว่าหมกมุ่นวุ่นวายอยู่ในอินสตาแกรมนะคะ มันเร็วดีนะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวนี้เวอร์ชันใหม่ของอินสตาแกรมมันก็จะมีวิดีโอคลิปสั้นๆให้เราได้เล่นนะคะ ก็ มันจะเป็นสำลีแบบว่า ไม่รู้กี่ร้อยแผ่นน่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้อีกกี่ชาติถึงจะหมดนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อมาก็คือ200กว่าบาท แล้วก็หลายร้อยแผ่นน่ะ เราก็เลยไม่ได้ซื้อ ทีนี้เราก็เลยซื้อสำลีที่วัตสันนี่แหละ เป็น59 บาท ที่นี่2ก็1บาทก็ตกอันละ3หาร2ก็อันละ30 บาทใช่ไหมถ้ามีบัตรสมาชิกก็53 บาท 75 สตางค์ก็เลยซื้อแค่นี้ก็น่าจะพอโอเคแล้วก็คือใช้ได้หลายเดือนนะสำลีมันก็แบบพูดถึงสำลีที่ไว้เช็ดเครื่องสำอางของเสรีชัยบิวเตอร์บิวเตอร์อีกละบิวตี้นะคะ มันจะมีแบบว่ามันจะมีแบบรีดแผ่นรีดขอบก็มีแล้วก็แบบตัดขอบไม่ต้องรีดก็มีแต่ว่า พูดถึงความสะอาดเราไม่รู้ไง คือเราเคยใช้แบบเป็นแพ็คอย่างนี้เราก็ซื้อแบบนี้ดีกว่าเนาะโอเคมาถึงอันต่อมาเลยทีนี้ อันนี้ซื้อที่วัตสันแถวแถวสยามนะคะ ก็เราก็เลยแบบ ไปเดินแวะที่ EveandBoy แหละที่สยามนะคะ ก็เราก็ได้ทีนี้เราไปจดจดจ้องจ้องอยู่กับ tint เจลของอันนี้ของ Intuit นะ เราไปลองหลายรอบแล้วที่วัตสันแล้วทีนี้ เขาไม่ลดสักทีราคามันหลักร้อยขึ้นแหละทีนี้ไปเจอที่ EveandBoy 79 บาทแบบซื้อแบบไม่คิดอะไรเลยก็คือว่า มันใช้ดีจริงๆ เขาบอกว่าของเขาติดทนนานถึง 8 ชั่วโมงนะคะ เราไปลองหลายครั้งแล้ว แล้วก็ประสบการณ์ในการลองของเพื่อนมาก็หลายรอบแล้วก็เลยมันดีจริงๆ ก็เลย พอเห็นของEveandBoy 79 บาท ซื้อแบบไม่คิดเลย มันจะมีอยู่4สีใช่ไหมเราก็ซื้อสีชมพูกับสีส้มมานะ เราจะชอบ tint อะไรลักษณะนี้ก็คือ tint แบบเป็นเจลเป็นเนื้อแบบ ยังไงอะกลิ่นหอมๆแล้วก็ลื่นๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบน้ำอะมันเป็นเนื้อเจลอะโอเค ก็เลยซื้อมาเดี๋ยวอาจจะมีรีวิวอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าเราชอบแล้วก็ปลื้มสิ่งนี้มากๆเลยนะคะ ทีนี้ก็มาถึงคอนซีลเลอร์นะ อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ของ CA นะคะเขาขายอยู่ 199 บาท เราก็เห็นว่ามันถูกกว่าที่อื่น เราก็เลยซื้อมานะ ซื้อเบอร์ 01 ก็คือเบอร์ขาวที่สุดเลยนะคะ ก็ พอซื้อมาก็ได้นึกขึ้นได้ว่าเรามีแบบเป็นลูกกลิ้งของการ์นิเย่อยู่แล้ว อันนั้นก็ใช้ดีแต่ว่า เนื่องจากว่าสีมันเข้มไปเราก็อยากหาสีแบบขาวสุดมาผสมกันเนื่องจากว่าช่วงหลังๆแบบตาเป็นแพนด้าเยอะมากนะคะ ก็เลยเอาสีขาวสุดมันเป็นแบบน้ำมันน่าจะไม่ตกร่องใต้ตาดี ก็เลยลองดูซิเอามาลองดู ทีนี้มาถึงอันต่อมาอันนี้ก็เป็น Sunny Sweet White Snail นะคะ เป็น เขาบอกว่ามันเป็นเซรั่มมันอยู่ตรงก่อนที่เราจะจ่ายตังค์อ่ะแล้วมันจะมี <laughs> วางขายนะคะ29 บาทที่ eveandboy นะก็เลยเอามาลองดูซิเผื่อมันจะใช้ดีเป็นเซรั่มใช้เช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็น ไซส์เล็กๆขนาดทดลอง29 บาทอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็มาถึงอันต่อมาเลยเป็นของ Sephora ก็เดินแบบโตเต๋ไปทาง สยามนะคะก็เลยเห็นแบบสาวๆหลายคนไปเที่ยว Sephora กันแล้วเรายังไม่เคยไปนะก็เลยแวะดูซิว่ามีอะไรทีนี้ก็ไปเจอสิ่งนี้ค่ะคือมีน้อง fanpage คนนึงเขาแบบอยู่ตั้งนราธิวาสเขาฝากซื้อนะคะก็คืออันนี้คือสเตลล่าเขาแบบเป็น gloss นั่นแหละของสเตลล่านะคะซึ่ง เขาอยากได้แล้วบังเอิญเราไปเจอแล้วราคามันไม่แพงน้องเขาก็คุยกับน้องน้องเขาบอกว่ามันไม่แพงนะอะไรเงี้ยถูกกว่าเคาน์เตอร์อีกเขาแบบ เป็นรุ่น limited นะคะก็คือมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยที่ Sephora ที่สยามนะคะก็3แท่งเนี้ยกล่องเนี้ย490 บาทก็คือหาร3แล้วมันไม่ถึงตกอันนึงไม่ถึง200เราก็เลยน้องเขาฝากซื้อ2กล่องก็เลยตอนนี้ส่งไปถึงนราธิวาสแล้วนะคะก็ นั่นแหละก็เลยซื้อมาลองดิอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะใช้สีชมพูนะแต่ว่าที่เหลือก็อาจจะไปขายต่อให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี เราชอบตรงไหนรู้ไหมเวลาเปิดฝามามันจะเป็นแบบหมุนนะคะเปิดฝามาเดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวลืมนะคะมันจะมี3สีนะสีนูดสีใสๆขาวๆแหละแล้วก็สีชมพูนะมันมีอยู่แค่นี้มี3สีจริงๆมีตาที่เคาน์เตอร์ของสเตลล่ามีหลายสีหรือเปล่าเราไม่รู้นะที่เราชอบก็คือว่ามันจะเป็นหัวแปรงอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มีจุกตรงนี้ปิดเอาเดี๋ยวหลุด มันจะมีจุกปิดตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ก๊อซเนี่ยมันไหลลงมาให้แปรงมันเปื้อนนะคะก็เลยดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อมาลองซิเห็นน้องเขาบอกว่าดีนักดีหนานะก็เลยประมาณนั้นแหละ <laughs> ทีนี้มาถึงอันต่อมาเลยนะคะก็ อันไหนดีอ่ะโอ้เยอะ เยอะนะ ทีนี้ เราไป pattinum 2ครั้งนะคะวันแรกที่ไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วไปกับเพื่อนมีเวลาแค่2ชั่วโมงเองก็เลยรีบๆช็อปรีบๆไปอะไรเงี้ยทีนี้มาถึงอันนี้คือฝากเพื่อนซื้อแต่ไม่ได้จ่ายตังค์เพื่อนนะคะก็คงประมาณว่า เอ๊ะเราพูดยังไงก็คือแบบให้เพื่อนซื้อให้แล้วกันเนาะแบบไม่ต้องจ่ายตังค์ให้เพื่อนซื้อมาฝากแล้วกันก็คืออันเนี้ย150 บาทเป็นหมวกที่แบบ เราชอบแบบเพชรอย่างเงี้ยก็คือตอนแรกเขามีแบบแต่เขาคนละลายเราบอกว่าเราจะเอาลายนี้เอาลายแบบนี้หาให้หน่อยอะไรเงี้ย150 บาทเองมันก็จะมีเพชรเยอะๆตรงนี้ดูโอเวอร์ดีแล้วก็ปีกมันกว้างใหญ่ดีก็เลยเอามาใส่เผื่อจะไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยคงจะน่ารักดีนะคะปีกมันใหญ่มันกว้างคงจะกันแดดดีอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อมาแล้วก็ไปเจออุ้ยอันนี้แบบ เวลาที่แบบไป pattinum นะคะก็คือแบบ ชั้น5มันจะมี ATM ให้กดนะก็ไปกดซะอะไรอย่างงี้คือเอาเงินไป1,000 2,000ไม่พอจริงๆค่ะมันแบบเป็นที่ดูดเงินละลายทรัพย์ แหล่งช้อปปิ้งเลยจริงๆก็คือแบบอย่าเผลอเดินเข้าไปไม่งั้นมันหมดตังค์เยอะจริงๆบอกตรงอันนี้คือแว่นตาอันละเราซื้อส่งนะคะ280 บาทถ้าซื้ออันเดียวก็350อะไรอย่างเงี้ย มันแบบว่ามันโบราณแบบวินเทจยังไงก็ไม่รู้อ่ะเราชอบมากๆเลยนะคะคือแบบประมาณเนี้ย <laughs> น่ารักดีมันก็เป็นลายดอกเขาบอกว่าถ้ามันหลุดก็ไปต่อไปต่อเติมที่ร้านเขาอะไรเงี้ยมันจะอยู่ร้านแบบ เครื่องประดับชั้น5นะที่จะมีแบบแบงค์อยู่ข้างบนนั่นแหละ ทั้งชั้นอ่ะชั้น5ส่วนใหญ่ข้างล่างมันจะเป็นเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยเป็นเครื่องประดับหมดเลยนะคะก็ มันจะมีรู้สึกว่าเครื่องประดับไอ้แบบเนี้ยแว่นตาแบบเนี้ยจะมีอยู่ร้านเดียวแหละ <laughs> ที่เป็นแบบเขาบอกว่าเป็นของนำเข้าจากเกาหลีไม่รู้โกหกเราหรือเปล่าแต่เราเห็นแบบไม่เคยมีอย่างนี้ก็เลยซื้อมาซะจัดซะ <laughs> ปกติเวลาเราไปเที่ยว ไปซื้อเครื่องประดับเราจะต้องไปสำเพ็งพาหุรัตน์ใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันมีที่แบบแอร์เย็นๆที่ pattinum ก็เลยชอบไปตรงนั้นมากกว่าแล้วใกล้บ้านสะดวกนะคะแล้วก็ ทีนี้แว่นตาอีกอันนึงเหมือนกันโอ้ย น่ารักจริงๆเลยอะใส่ให้ดูเป็นไงล่ะอันนี้จะออกแบบสีแบบว่าชาๆนะอันนี้จะออกแบบมันกันแดดได้จริงๆนะอันนี้จะออกแบบ สี ดำๆอะนะคะก็ประมาณนั้นแหละน่ารักดีอะก็เลยซื้อมาซะ280นะทีนี้ก็มาถึง อันนี้แหวนนะคะเป็นแหวน เป็นแหวนนั่นแหละเป็นรูปนางฟ้าซึ่ง290สำหรับเราก็แพงนะแต่เราซื้อมาได้ยังไงก็ไม่รู้ก็คือชอบอะอะไรอย่างเงี้ยมันมีเพชรแล้วก็มีนางฟ้าอะไรประมาณนี้เป็นแหวนลักษณะนี้นะคะแล้วก็เป็นเครื่องประดับอันนี้ก็ชอบมากอีกอันนึงเหมือนกันคือแบบคิดอะไรไม่ออกก็คงแบบว่าจับอันนี้มาใส่เลยก็คงแบบไม่ต้องคิดอะไรมากอะเนี่ยมันเป็นรูปลิปสติกด้วยนะคะเป็นลิปสติกแบบค่อนข้างหนักแต่เราชอบลิปสติกมันอะชอบมากๆเลยน่ารักมากนะคะ เอาไว้ใส่กับชุดดำคงจะสวยนะ โอเคมาผ่านไปทีนี้ก็มาถึงอันต่อมาอันนี้เป็น กำไลเป็นหนังวัวแท้ๆนะคะเขาบอกเป็นหนังวัวนะเป็นกำไลข้อมืออย่างนี้แหละ ก็คุณภาพดีจริงๆอะไร20ก็มีแต่ไม่ซื้อแต่อันนี้คุณดูคุณภาพแล้วมันดีมันน่าจะใส่ได้นานอะไรอย่างเงี้ยเป็นหนังแบบวันไหนอยากจะแบบเป็นสาวล็อกสาวเท่อะไรเงี้ยก็ใส่อันนี้280 บาทนะอันเดียวเขาขายส่งแล้วนะร้านนี้นะคะรู้สึกว่าเขาจะมี2ชั้นนะไอ ร้านที่ขายเครื่องหนังวัวกระเป๋าหนังวัวก็มีแต่ว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่เป็นกระเป๋าหนังวัวนะคะชอบอะไรวัยรุ่นมากกว่าเนาะคือมีความรู้สึกว่าอะไรที่เป็นหนังมันจะดูแบบสูงวัยนิดนึงทีนี้เนี่ยที่จะเล่าให้ฟังก็คือกำไลอันเนี้ย มันเราซื้อเพราะเราไปซื้อเสื้อตัวนี้มาคือคนเราแบบแต่งตัวอะไรซ้ำๆเดิมๆมันก็น่าเบื่อใช่ป่ะเราก็อยากจะเปลี่ยนเป็นสาวล็อกบ้างสักวันหนึ่งอันเนี้ยคือเสื้อตัวนี้นะคะเขาขายส่ง250ก็ซื้อมา2ตัวนะมันจะมีหมวกตรงนี้เขาเรียกอะไรมุกอ่ะ มันเป็นอย่างเงี้ยงานมันเป็นอย่างเงี้ยโอเคเราเป็นคนเลือกเสื้อผ้าเก่งนะถูกแต่สวย <laughs> เคยขายเสื้อผ้ามาก่อนแต่ก็เลิกขายไปช่วงนึงนะคะเนื่องจากว่าเราตั้งครรภ์เราท้องใช่ไหมเราก็เลี้ยงลูกให้โตแล้วเราก็ไม่ได้ขายอะไรอย่างเงี้ยเคยเปิดร้านขายเสื้อผ้ามาก่อนนะโอเคประมาณนั้นเดี๋ยววันไหนใส่ก็จะลงรูปในอินสตาแกรมให้ดูนะคะเดี๋ยวนี้แบบชอบวุ่นวายอยู่ในอินสตาแกรมมากกว่านะเราซื้อคู่กับกระโปรงตัวนี้นะคะร้านเมื่อกี้นะมันจะอยู่ชั้นล่างตรงตึกใหม่ที่เขาสร้างใหม่แล้วค่ะตึกนั้นมันจะเป็นขายแบบชั้นบนมันจะขายแบบว่ากระเป๋ากับรองเท้าหมวกอะไรอย่างเงี้ยคือทั้งตึกเลยนะเป็นกระโปรงอันนี้ก็คือเป็นกระโปรงยาวๆยาวๆถึงตาตุ่มเลยอันนี้ก็250เหมือนกันนะก็ เขาขายตัวเดียวน่าจะ350นะคิดว่านะถ้าจำไม่ผิดมันจะแหวกตรงนี้คือแหวกเยอะจริงๆแหวกจนถึงต้นขาเห็นกางเกงในเลยนะคะก็เลย อยากลองอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อซะอะไรอย่างเงี้ยคิดอะไรไม่ออกแล้วทีนี้ก็มาถึงเครื่องประดับอันเดิมอันนี้เป็นเครื่องประดับที่แบบร้านเกาหลีเมื่อกี้นี่แหละนะก็อยู่ชั้น5เนาะเป็น สร้อยอันเนี้ยเราแบบพอซื้อมารู้สึกว่าเราซื้อมาได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย290 บาทก็คือแบบมันเป็นดอกไม้อย่างเงี้ยนะคะ เป็นพลาสติกธรรมดาแต่เราก็ซื้อนะโอเค <laughs> ซื้อเรารู้สึกสบายใจก็ซื้อไม่งั้นนอนไม่หลับนะคะก็มาถึงเครื่องประดับอีกอันหนึ่งนะอันนี้ก็ น่าจะ100 กว่าบาทแต่อันใหญ่มากคือคิดอะไรไม่ออกก็น่าจะใส่อย่างเงี้ย ใส่กับเสื้อสีดำๆหรือว่าแบบพื้นๆอะไรน่าจะสวยดีก็เลยซื้อมาซะ นะ ทีนี้ก็มาถึงอันต่อมาเป็นกำไลข้อมือเป็นสร้อยข้อมือแหละตรงนี้มันจะเป็นเพชรอันนี้390แพงที่สุดเลยแต่เราก็ซื้อนะก็คือแบบเขาบอกเป็นงานนำเข้าเกาหลีแล้วก็ไม่รู้ว่าโดนหลอกหรือเปล่าก็ซื้อมาแล้วอ่ะ ไอตอนที่ซื้อไม่คิดอะไรมากหรอกพอซื้อกลับมาถึงบ้านซื้อมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ มาถึงอันต่อมาอันนี้เป็นตุ้มหูนะคะที่เราเห็น ในรายการบันเทิงรายการหนึ่งเห็นจอยลีนานีใส่ประมาณเนี้ยแล้วเราก็อยากจะสวยแบบเขานะคะก็เลยซื้อมาซะอันละ150 บาทก็ไม่แพงเท่าไหร่นะเป็นตุ้มหูแบบอย่างเงี้ยใส่แล้วดูมันดูดีอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อไปอย่างนั้นแหละนะ ทีนี้ก็มาถึงตุ้มหูอะไร20 บาทอันนี้20 บาทข้างทางเจอก็ซื้อไปอย่างนั้นแหละไม่ได้คิดอะไรมากมายถูกๆนะคะทีนี้มาถึงเสื้อ อันนี้ตัวละเขาเซลล์ที่ pattinum ตัวละ100นะมันเป็นแสกแหละเป็นแสกแบบมีซิปด้านข้างแล้วก็เป็นแบบยาวถึงหัวเข่าประมาณนี้เป็นสายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยละค่ะก็ ข้างหลังก็จะแบบน่าจะใส่แบบหน้าร้อนอากาศเมืองไทยบ้านเราน่าจะสวยดีอะไรเงี้ยสบายๆก็ซื้อตัวละเขาเซลล์ตัวละ100เองนะคะไม่คิดอะไรมากก็ซื้อไปงั้นแหละทีนี้มาถึงอันต่อมาเป็นเสื้อที่เขาเซลล์เหมือนกันตัวละ100คือไม่อยากเชื่อว่าตัวละ100มันดีมากเลยคือมันเป็นงานแบบซาร่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นผ้าชีฟองอย่างดีแล้วมีซับในอ่ะเป็นแสกเป็นเดทอ่ะแต่ใส่ออกมาแล้วอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่นิดนึงนะคะก็เราเป็นคนแบบนี้ก็คือไม่ยอมรับตัวเองว่าตัวเองแก่นะเวลาออกไปข้างนอกเห็นคนสวยๆนี่มันน่าโมโหนะคือไปไหนเดี๋ยวนี้ก็เจอแต่คนสวยใช่ไหมทำไมเราเกิดมาแก่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มาถึงเสื้ออันต่อมานี่ยิ่งดูแบบสูงวัยเข้าไปใหญ่แต่เห็นแล้วชอบอาจจะตัวเองจะมีโอกาสได้ใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้ก็คือใส่ออกมาแล้วมันเป็นแบบซีทูอ่ะใส่ออกมาแล้วคงจะเป็นผู้ใหญ่มาแล้วเราจะใส่ไปไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเขาเซลล์ตัวละ100ก็เลยซื้อไปอย่างนั้นแหละเป็นเสื้อแบบแขนยาวอย่างนี้นะคะก็เสื้อดำอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าตัวเองไม่ใส่ก็เอาไป ซื้อไปฝากญาติฝากแบบ ผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็คงจะสวยดีนะโอเค มันสวยอ่ะ ทีนี้มาถึงอันต่อมาอันนี้เสื้อตัวละ100เหมือนกันซื้อที่ร้านเดียวกันแหละร้าน ก๊อปซาร่าอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ชื่อร้านเราจำชื่อร้านไม่ ชื่อร้านว่าร้านวิลล่ารู้สึกเขาจะมีหลายร้านอยู่ใน pattinum นะก็เป็นเสื้ออย่างเงี้ยตัวละ100ที่เขาเซลล์นะคะแบบเวลาเห็นป้ายเซลล์เราก็จะเดินทุกร้านเนาะเหมือนกับคนว่างงานนะ ทีนี้มาถึงตัวละ50 บาทบ้างนะคะเราเห็นแบบเขาห้อยคู่กันนะเดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ยมันเป็นเสื้อแบบเสื้อกล้ามอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเสื้อกล้ามน่าจะใส่สบายดีแล้วว่ามันห้อยอยู่กับเสื้อตัวเนี้ย เอ้ยไม่ใช่เสื้อกางเกงแบบคล้ายๆเลกกิ้งตัวเนี้ยเป็นลายหมานี่แหละตัวละ50 บาท2ตัว100ก็ไม่คิดอะไรมากก็ซื้อเอามาใส่คู่กันคงจะน่ารักดีนะโอเคก็เลยซื้อก็ซื้อว่าอะไรอย่างเงี้ย ตัวละ50 บาทเองมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะอันนี้เป็นกระโปรงแมวซึ่งเนื้อผ้าดีมากๆเลยอะตัวละ100เองก็เลยไม่คิดอะไรมากมายมีซิปด้านข้างแล้วก็เนื้อผ้าดีมากๆเนื้อผ้าหนาแล้วก็มีซับในอีกต่างหากก็เลยซื้อเป็นแมวแบบรูปแมวแบบเซ็กซี่นิดนึงนะโอเคก็สั้นๆประมาณนี้แหละก็คงจะไม่สั้นมากเอาไว้ใส่เล่นๆนะคะก็โอเคค่ะก็หมดแล้วถุงช็อปวันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะรีบเอาไปใส่แล้วลงรูปให้ดูในอินสตาแกรมแล้วกันว่าใส่ออกมาแล้วสวยแค่ไหน โอเคค่ะสำหรับใครที่แบบดูวิดีโอนี้ไม่ชัดเลยลองปรับที่ตั้งค่าข้างล่างนี้นะคะตรงแถบดำๆนะคะมันจะมีตั้งค่าตรงฟันเฟืองด้านล่างวิดีโอนี้นะคะปรับดูนะคะว่ามันอาจจะช่วยได้บ้างอาจจะช่วยได้ไม่มากแต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะมันก็ถ้าเราปรับความคมชัดให้มันชัดขึ้นคลิปของเราก็จะช้าเน็ตมันจะช้าลงนะคะอยู่ที่เน็ตของแต่ละบ้านด้วยนะคะโอเคก็ลองปรับดูดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ